สรุปแล้วมันมาจากเขื่อนหรือน้ำป่ากันแน่นะคะ เราพูดคุยกับนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมหน่อย ซึ่งท่านนี้เมื่อวานนี้ออกมาจี้เลยว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนชี้แจง แล้วก็ต้องมีคำอธิบายด้วยนะคะ พูดคุยกับคุณสนธิ คชวัฒน์ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสนธิคะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณตาคุณควางครับ
ค่ะ คุณสนธิคะก่อนอื่นเนี่ยขอสอบถามว่าโดยส่วนตัวเท่าที่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องเหตุการณ์นี้ค่ะ เอ่อ แล้วก็บวกกับความเชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ คิดว่าเป็นเรื่องของเขื่อนหรือน้ำป่าคะท่านคะ
ครับคือคือตรงนี้นะครับผมมองนะผมว่ามันน่าจะมีจากเขื่อนผสมกับน้ำป่าด้วยกันนะครับ
อืม
นะครับ
ผสม
อ๋อ
คือคือคือ
กัน
สองเรื่องเลย
ผมผมมีข้อสังเกตนะนะกรณีนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยนะนะครับน้ำท่วมที่ตำบล
ครับ
อืม
หินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับก็คือคือคือจากคำบอกเล่าเนี่ยของของเจ้าของรีสอร์ทก็มีน้ำไหลเข้ามาช่วงสี่ทุ่มนั้นอย่างที่ที่ทางคุณตาคุณฟางได้อธิบายไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คืออย่างนี้ฮะคือในช่วงที่ฝนตกหนักนะฮะน้ำในเขื่อนเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสัก ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าสอง ล้านคิวนะจากความจุสองร้อยยี่สิบสี่ล้านคิวนะแล้วก็ประชาชนแจ้งว่าวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยนะเขื่อนจะต้องปิดการระบายน้ำช่วงสี่ทุ่มนะแต่ประตูระบายน้ำขัดข้องนะครับจึงต้องซ่อมแซมแล้วก็ปิดได้ในช่วงตีสองเนี่ยอันนี้นี่ชาวบ้านเขาบอกนะบอกว่าได้รับแจ้งจากเขื่อนมานะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งสอดคล้องกับทางรีสอร์ทเลยบอกว่าที่บอกว่าช่วงตีสองเนี่ยน้ำไหลเข้ามาท่วมรีสอร์ทในปริมาณมาก
อืม
นะครับนะครับอันนี้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะอีกประเด็นก็คือว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงที่ห้าเนี่ยฝนตกหนักมากเนี่ยแล้วก็น้ำในเขื่อนมันมีเพียงแค่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
อืม
นะครับแล้วทำไมเขื่อนยังต้องปล่อยน้ำลงมานะครับแม่น้ำปล่อยลงมาแม่น้ำนครนายกนะซึ่งไปผสมรวมกับน้ำที่ไหลมาจากเขาใหญ่เนี่ยนะมันก็จะทำให้มีมวลน้ำนครนายกปริมาณมากคำถามคือว่าทำไมถึงไม่ปิดเขื่อนหยุดการระบายน้ำ
อืม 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 ทำไมถึงต้องปล่อยมา
จากเขื่อนนะ
เพราะฝนก็ตกหนักอยู่แล้วช่วงนั้น
ใช่ครับ
เพราะน้ำมันเยอะอยู่แล้วอืม
ฝนตกหนักอยู่แล้วแล้วก็ปล่อยมาทำไมเลยครับใช่ไหม
เออ ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้นะมันมีมันมีวิดีโอเนี่ยนะที่ประชาชนก็ถ่ายมาไว้นะฮะในช่วงกลางดึกของคืนนั้นว่าน้ำมีการปล่อยออกมานะนะครับแล้วก็ไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนใดๆแก่ประชาชนเลยนะ
อืม ครับ อืม
นะปล่อยมาตรงตรงเครื่อง bottom outlet ลงแม่น้ำนครนายกในปริมาณมากนะฮะอันนี้มีวิดีโอเห็นชัดนะครับ
อืม ครับ ครับ
อีกอีกประเด็นหนึ่งคือคือที่มองคือว่าไอ้น้ำที่ไหลลงมาท่วมรีสอร์ทช่วงสี่ทุ่มนะจะเห็นว่ามันมีสีขุ่นแดงนะ
อืม
ค่ะ
แสดงว่ามาจากน้ำป่าที่ไหลมาจากน้ำตกนางรองอ่ะซึ่ง
อืม
น้ำป่าในจากภูเขาจะต้องมีเศษดินกิ่งไม้เศษ
อืม
อ๋อ
ใบไม้ไหลลงมาด้วยกับ
คือ
ค่ะ
น้ำนะ
พูดง่ายๆว่าดูลักษณะสีของน้ำก็จะบอกความแตกต่างกันได้ว่าน้ำมาจากไหน
แต่ในช่วงตีสอง ถูกต้องครับถูกต้องครับซึ่งซึ่งซึ่งในช่วงเอ่อในช่วงสี่ทุ่มเนี่ยนะไอ้น้ำเนี่ยมีสีขุ่นแดงนะมีเศษใบไม้กิ่งไม้อันนี้น้ำป่าแน่นอนนะ
ถูกไหมครับอ๋อ ครับ ครับ
แต่ในช่วงตีสองน้ำไหลลงมาท่วมรีสอร์ทเป็นน้ำที่ไม่ขุ่นมากเลยคล้ายกับน้ำในแม่น้ำลำคลองทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
อืม
สีมันต่างกัน
ประกอบกับน้ำที่ไหลมาท่วมครั้งที่สองเนี่ยไม่ใช่น้ำจากภูเขาแน่นอนนะนะครับ
เออ เออ
อืม
อ๋อเห็นชัด
เนี่ยฮะ
เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
สี่ทุ่มกับตีสอง เรื่องสีน้ำเนี่ย
ครับสีสีมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วแล้วปกติน้ำป่าก็จะมารวดเดียวนะมาทีเดียวมันไม่มาหลายทีเลยฮะนะ
เออ ๆ อา
เออ
ครับเนี่ย
แล้ว
ค่ะ
ตามตามที่ลุงเล็กบอกครับนะครับ
ครับ แล้วแบบนี้ถ้าตรวจสอบย้อนกลับไปจะสามารถเช็คได้ไหมครับว่าสุดท้ายประตูระบายน้ำมันพังจริงไหม
อืม
เลยทำให้จำเป็นต้องปล่อยน้ำออกมา แล้วก็สามารถเช็คได้ว่าไม่ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนแถบนั้นเลย
เรารู้ล่วงหน้าได้หรือ
ครับ
เออ
เปล่าว่าประตูพังอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมันสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปแล้วเจอไหมครับตรงนี้
ครับ คือ คือคือมันมันมีมันมีวิดีโอนะที่ที่มีกำนันเป้เนี่ยเขาถ่ายไว้นะเขาเขาบอกไว้ว่ามีเขื่อนได้แจ้งเขาเนี่ยแจ้งประชาชนว่าเขื่อนเนี่ยประตูน้ำขัดข้องปิดไม่ได้คือต้องปิดช่วงสี่ทุ่มเนี้ย
ครับ อืม อืม ครับ
นะแต่ตอนนี้ไปปิดตีสองเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นเป็นคำเป็นคำที่เขื่อนบอก แล้วก็ผมว่าอย่างเงี้ยตรวจสอบได้นะเพราะว่าพอตรวจสอบกลับไปก็จะรู้ว่ามีการซ่อมแซมบำรุงยังไงทั้งหลายนะกลัวอย่างเดียวว่าเขื่อนจะปิดบังแค่นั้นเองนะเพราะว่าถ้าปล่อยน้ำอย่างเงี้ยมันต้องชดเชยค่าเสียหายเขาอะนะครับค่อนข้างมากครับ
ครับ อืม อืม อ๋อ
มันมีกล้องไหมคะตรงเขื่อนตรงนั้นนะคะ
ที่กังวลตรงนี้
ถ้าเกิดจะหาคำตอบจริงๆจากเรื่องนี้
เออ มี กล้องวงจรปิดมีอะไรไหมครับ
กล้องวงจรปิดอย่างเงี้ย
มันจะที่จะตรวจสอบว่าสุดท้าย
ผมผมว่ามีนะแล้วก็ประชาชนก็ถ่ายไว้ก็เห็นชัดเจนว่ามีการปล่อยมาตอนตอนดึกฮะ
อืม
มีมีภาพชัดเจนเลยครับ
เพราะฉะนั้นตอน ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวละครสำคัญคือกำนันเป้ กำนันเป้จะสามารถบอกได้ว่ามีข้อมูลถูกส่งมาจริงว่าประตูระบายน้ำพังหรือเปล่านะตอนนั้นถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าอย่าง
แล้วก็ผมว่า
อืม
นั้นเหตุ
เข้าไปตรวจสอบในเขื่อนก็ได้นะภาคประชาชนหรือว่ากรรมาธิการทั้งหลายเนี่ยนะในสภา
อ่า
อืม
เนี่ยเข้าไป
ค่ะ
ดูเลยก็ยังได้นะเพราะมันต้องมีต้องมีรายละเอียดต้องมีข้อมูลทั้งหลายนะนะครับ
อืมอืม
ครับ
อืมค่ะ เออ แล้วถ้าสมมุติขอถามอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะคะว่าสมมติประตูน้ำประตูเขื่อนเนี่ยมันพังจริงๆจริงๆแล้วตามหลักวิชาการเนี่ยจะต้องรับมือยังไงคะบวกกับน้ำป่าที่มันก็หลากเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันชดเชย มันชดเชยเยอะขนาดไหนล่ะ อืม
ครับคือคือคือจริงๆอะเขาเขามีเอ่อมันจะต้องมีการซ่อมแซมนะคือผมเข้าใจว่ามันขัดข้องนะก็มันอาจจะปิด
ครับ
อ่า
ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะแล้วก็ต้องไปซ่อมจนกว่าหรือระบบอัตโนมัติมันทำไม่ได้เนี่ยนะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยนะคือคือคำถามคือเราไปเปิดทำไมนะในเมื่อฝนมันตกหนักอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ยนะคือคือชาวบ้านเขาเดือดร้อนอยู่แล้วเพราะมีน้ำจากแม่น้ำนครนายกไหลลงมาค่อนข้างมากใช่ไหม
อืม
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 จากเขาใหญ่เข้ามาเนี่ยแล้วไปเปิดเขื่อนระบายน้ำทำไมทั้งทั้งที่เขื่อนรับน้ำได้ถึง ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง เองครับ
อืม
น้ำในเขื่อน
เออ
ยัง
มีเพียงแค่นี้เองนะ
ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะ
เพราะเขาบอกว่าวันที่หนึ่งถึงห้าเป็นแผนพร่องน้ำแต่คำถามคือพร่องทำไมในเมื่อน้ำเยอะถูกไหมคะ
ครับ เออ
ถูกต้องครับน้ำเยอะอยู่แล้วนะแล้วก็แล้วก็น้ำป่าก็ไหลมาอยู่แล้วครับ
อืม ฮะ
เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่น่าสงสัยแล้วก็คำพูดของท่านผอเนี่ยนะของเขื่อนเองก็ขัดแย้งกันเองหลายๆอย่างนะนะครับ
งั้นถ้า ครับ
เรื่องนี้ต้องมีใครหน่วยงานไหนออกมาอธิบายหรือรับผิดชอบไหมคะ
เออรับผิดชอบไหม
ครับตรงนี้นะคือคือทางเขื่อนเขาอธิบายแล้วนะท่านรัฐมนตรีก็อธิบายแล้วนะคือมันก็อยู่ที่วิจารณญาณนะนะว่าเราจะเชื่อเชื่อหรือไม่นะครับนะแต่ถ้ามีการตรวจสอบผมว่าต้องเข้าไปดูแล้วเข้าไปเช็คหลักฐานเนี่ยสามารถทำได้นะครับ
ครับ อืม
นะครับ
ว่ามีการซ่อมบำรุงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ปล่อยน้ำเวลาไหนอะไรยังไงบ้าง มันน่าจะมีบันทึกไว้หมดเนอะ ทีนี้ขออนุญาตถามเพื่อนะครับเป็นการป้องกันในอนาคตแล้วกัน
ครับ
ถ้ามันจะมีกรณีคล้ายๆแบบนี้จริงๆแล้วในฐานะนักวิชาการที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ มันจะต้องมีขั้นตอนมีโปรโตคอลยังไง ควรจะต้องมีคำเตือนออกมาให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อน หรืออยู่บริเวณรอบๆที่อาจได้รับผลกระทบเวลาน้ำในแม่น้ำมันเพิ่มสูงขึ้นกระทันหันแบบนี้ยังไงดีครับ
ครับก็ปกตินี่คือถ้าทางจิปด้าเนี่ยนะ เขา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 ทำนายหรือเขาบอกแล้วว่าน้ำเนี่ยมันมากแล้วมีฝนตกเยอะอะไรเยอะอย่างเงี้ยนะเขื่อนก็ต้องก็ต้องเอาตรงเนี้ยนะไปไปปรับปรุงใช้ก็คือว่าถ้าหากว่าในน้ำในเขื่อนมันมีเหลืออยู่เยอะใช่ไหมปริมาตรเหลืออยู่เยอะเนี่ยอย่างเนี้ยนะจะต้องไม่ไม่ปล่อยน้ำอ่ะแล้วก็ต้องแจ้งประชาชนรับทราบนะ
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันสูงมากก็ต้องมีค่อยๆปล่อยนะก็คือเขาจะมี spillway หรือ outlet bottom เนี่ยค่อยๆปล่อยลงมาเนี่ยโดยที่ต้องแจ้งประชาชนนะครับว่าจะปล่อยน้ำแค่นี้แล้วคาดการณ์น้ำจะสูงขึ้นแค่ไหนถ้าสูงมากก็ต้องให้ประชาชนอพยพ อย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือป้องกันเขื่อนแตกนะนะครับ
ค่ะ คุณสนธิคะ มันควรจะต้องมีเรื่องระบบสัญญาณเตือนภัยไหมคะ หมายถึงว่าอ่ะถ้าน้ำมันมาเท่านี้ต้องมีวอร์ดสัญญาณดังออกมาแล้ว เพื่อให้ประชาชนได้รู้ตัวอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นมากลางคืนหลับอยู่
อืม ครับ
ก็อันตราย
ใช่ถึง
ครับ
มากเลยอ่ะ
ถามว่าต้องมีระบบการแจ้งเตือนยังไงที่
ครับ
อืม
มันมีประสิทธิภาพกว่านี้ไหม
คือ คือเรื่องนี้นะมันมันมีความสำคัญเพราะว่าการแจ้งสัญญาณเตือนภัยหรือว่าการแจ้งภัยจะต้องทำก่อนนะที่ที่จะมีการปล่อยออกมาสมมติว่ากลางคืนบอกว่าคืนนี้จะมีการปล่อยน้ำแค่นี้
อืม ครับ
อ่า
นะจะต้องมีการไปประเมินนะว่าเออแม่น้ำหรือแหล่งน้ำเนี่ยรองรับได้แค่ไหนจะท่วมบ้านชาวบ้านไหมแล้วก็ต้องไปบอกไปพูดคุยชาวบ้านนะไปบอกเลยว่าคืนนี้นี่ต้องระวังนะอะไรอย่างเงี้ยนะยกของขึ้นที่สูงน้ำจะสูงถึงถึงระดับนี้ระดับนี้จะต้องมีการบอกล่วงหน้าอย่างน้อยนะครึ่งวันหรือหนึ่งวันนะครับ นะครับ
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคือเรามองอีกด้านหนึ่งว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆว่ามันขัดข้องกระทันหัน
ครับ
เหมือนทางเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะไม่ได้ทราบมาก่อนว่ามันจะขัดข้องอะค่ะเออจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะจะต้องทำยังไง
จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อืม
อ๋ออย่างอย่างนี้ต้องมีสัญญาณเตือนภัยเลยฮะแล้วก็จะต้องปกติที่เขาทำเขาก็จะมีเอ่อรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆหรือบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาจะส่ง
คะ ใช่ไหมคะ
เอส เอ็ม เอส ไปไปบอกนะอันที่หนึ่งนะอันที่สองก็คือก็คือว่าแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แล้วก็ส่งสัญญาณไปบอกเลยอันนั้นคือทันทีนะครับ
ก็คล้ายๆตอนที่เกิดขึ้นที่ช่วยเหลือกันเองกำนันผู้ใหญ่บ้านคอยไปไล่แจ้งติดต่อกู้ภัยประสาน
นะครับ ครับ
แต่แค่คืนนั้นไม่ได้มีเสียงสัญญาณเตือนภัย
ครับไม่มีสัญญาณเตือนภัยไม่มีการแจ้งบอกเลยนะว่าว่าว่าจะมีเขื่อนจะชำรุดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แต่พอดูข่าวแบบนี้ก็นึกไปว่ารีสอร์ทแถวนั้นมันก็มีเยอะ สมมติว่าเรารู้สึกว่าเอาเราพึ่งพาตัวเองก่อนดีกว่า
อืม
เราป้องกันนักท่องเที่ยวของเราก่อนดีกว่า
อืม
รีสอร์ทเองทำอะไรได้บ้างไหมคะ หมายถึงว่าไปติดเองก่อน
ครับ
เอาเรือมารอรับ
เออมีเออ
อ่าคือคือปกติรีสอร์ทตรงนั้นเขาอยู่ริมแม่น้ำนครนายกใช่ไหมแล้วก็
หรือ
ครับ
รีสอร์ทเนี่ยได้รับน้ำจากเขื่อนไอ้ขุนด่านปราการชลโดยตรงเลยนะนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าปล่อยลงมาก็จะเจอรีสอร์ทเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผมว่ามันต้องมีการเตรียมพร้อมนะเพราะว่าหนึ่งก็คือไม่แน่ว่าน้ำจะเยอะเมื่อไหร่นะแล้วก็น้ำจะไหลจากป่ามาเมื่อไหร่หรือเขื่อนจะปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยอย่างนี้รีสอร์ทต้องเตรียมความพร้อมนะนะก็คือก็คือว่าจะต้อง
อืม
ตรียมไว้เลยว่าถ้าน้ำสูงระดับนี้เนี่ยจะนะพอน้ำเริ่มเริ่มมาแล้วนะก็ต้องเตรียมเรือเตรียมชูชีพแล้วก็ต้องบอกนักท่องเที่ยวเลยว่าจะต้องอพยพแล้วและจะต้องมีจุดรวมพลจุดอพยพพร้อมว่าจะไปตรงไหนยังไงนะครับอย่างนี้เขาจะต้องมีแผนเขาเรียกแผนเผชิญเหตุนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็แล้วก็แผนป้องกันอุบัติภัยไว้อย่างชัดเจนนะครับนะ
ครับ
คือทุกฝ่าย
ตรงนั้นเนี่ยสำคัญ
ต้อง
อะเนาะต้อง
นะครับ
ต้องมีการซักซ้อมไหมครับรีสอร์ทแถวนั้น
มีหมด
อ๋อต้องต้องซ้อมนะต้องซ้อมปีละครั้งนะโดยปกติ
อืม
อืม
เนี่ยนะนะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยต้องรีบจัดการตามแผนเผชิญเหตุที่เตรียมไว้เลยครับ
ครับ ครับ
นึกถึงวิธีการป้องกันแบบสึนามิอะ
เออ
ที่มันก็เตรียมเอาไว้
เออฮะแต่คือเอาจริงๆนะ
ค่อนข้างดี
ตอนนี้ใครจะไปเที่ยวแถวนั้นนี่ก็คงตุ้มๆต่อมๆอยู่เหมือนกันนะแล้วยิ่งแล้ว
ครับ ต้องระวังนะครับ
ครับ แล้วอันนี้ขออนุญาตถามคุณสนธิในฐานะนักวิชาการเลยแล้วเนี่ยตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ใกล้จะช่วงปลายปีที่มีการ transition หรือว่าเปลี่ยนผ่านปรากฏการณ์เอลนิโยลานิญา
ค่ะ
มีการทำนายกันว่าแถบบ้านเราปลายปีนี้ฝนอาจจะตกหนักอาจมีความเสี่ยงเจอกับน้ำท่วม
ครับ
เรื่องนี้ในฐานะนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมอยากจะฝากอะไรเตือนอะไรไหมครับ
อันอันนี้คือต้องฝากนักท่องเที่ยวนะคือถ้าไปเที่ยวอุทยานนะหรือไปเที่ยวเขื่อนนะหรือว่าจะไปเที่ยวรีสอร์ทที่อยู่ใต้เขื่อนเนี่ยนะอย่างนี้ต้องระวังให้ดีนะเพราะว่าคือมีการทำนายไว้ว่าตั้งแต่กรกฎาคมลงไปจนถึงที่การเนี่ยฝนจะตกหนักนะครับเพราะงั้นเนี่ยจะต้องไปดูนะดูข้อมูลนะจากที่ต่างๆว่าฝนตกหนักจังหวัดไหนปริมาณน้ำฝนเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องจะต้องระวังตัวตรงนี้นะฮะเพราะว่าผมกลัวนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยซะเองนะถ้าเกิดไม่ไม่ดูตรงนี้นะครับต้องช่วยเหลือ
ครับ อืม ครับ
โดยเฉ
ครับ
ตัวเองครับครับ
โดยเฉพาะรีสอร์ทใต้เขื่อนใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่ท่านย้ำ
มีหลายจังหวัดเลยนะ
ถูกต้องครับรีสอร์ทใต้เขื่อนนะ
อืม
โอ
ครับครับ
ครับ
้
ทีนี้ขออนุญาตถามให้พยากรณ์เผื่อๆไว้หน่อย แต่ดูแล้วมันไม่น่าจะหนักเหมือนปี ห้าสี่ ถูกต้องไหมครับ คุณสนธิ เท่าที่ดูแล้ว
อ่าไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น เพราะหลายคนกลัวว่ายังจำประวัติศาสตร์มหาอุทกภัยเมื่อปีนั้นได้อยู่เลย
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
คือคือคือตอนนี้คือสิ่งที่เรากลัวคือว่าเขื่อนเนี่ยจะต้องพร่องน้ำเนี่ยผมผมเข้าใจเขื่อนก็พยายามพร่องน้ำนะให้เหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าครึ่งนิดหน่อยนะเพราะว่า
ต้องทยอยเตรียมไว้เตรียมพื้นที่ไว้
ก็เตรียมไว้เตรียมไว้นะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปล่อยน้ำออกน้ำอะไรทั้งหลายเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแต่การทำอย่างนี้มันต้องบอกชาวบ้าน
อืม ครับ
นะว่าจะปล่อยน้ำเท่าไหร่จะสูงระดับไหนนะครับไอการที่มีมีสัญญาณเตือนไม่บอกนะอันนี้คืออันตรายครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ บ้านเราก็มีเขื่อนหลายที่รีสอร์ทใต้เขื่อนก็เยอะ
เยอะมาก
เพราะฉะนั้นเขื่อนอื่นๆที่ตอนนี้เห็นข่าวนี้แล้วควรจะต้องยังไงคะ double check อุปกรณ์อะไรต่างๆ
วางแผนการรับมือล่วงหน้าเออ
วางแผนยังไง ยังไงบ้างคะท่าน
ครับผมผมผมเข้าใจว่ารัฐมนตรีเนี่ยสั่งไปทั่วเลยนะเมื่อเมื่อวัน
ครับ
อ่า
ก่อนนะนะรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ยสั่งไปบอกไปบอกว่าจะต้องไปดูแลทั้งหมดนะ
ค่ะ
อืม
จะไม่ให้เกิดอย่างนี้ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขื่อนเนี่ยนะเขื่อนที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอะไรนะตอนนี้ปิดเขื่อนแล้วตั้งนานไม่ปิดนะแต่ตอนนี้ปิดเขื่อนแล้วไม่ไม่มีการระบายน้ำออกแล้ว
อืม ครับ อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะว่าว่าแล้วเมื่อก่อนระบายทำไมแล้วตอนนี้ทำไมถึงสามารถปิดเขื่อนได้ทั้งทั้งที่ฝนตกนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมว่าเคสอย่างเนี้ยนะผมว่าเขื่อนต่างๆนะต้องดูเป็นตัวอย่างนะเพราะว่า
ค่ะอย่าง
ตรวจสอบเรื่องการซ่อมบำรุงด่วนเลยอ่ะ
ถ้าเกิดการฟ้องร้องเกิดอะไรขึ้นมานะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
มันเคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนไหมคะในในอดีตอะค่ะ
อืม
มันก็เคยมีคือว่าเมื่อก่อนนะคือในอดีตเมื่อเมื่อเมื่อสามปีแล้วที่ฝนตกหนักนะเขื่อนจะแตกไงก็ต้องระบายน้ำออกแล้วสุดท้ายก็ไปท่วมนะแถวทางอีสานเนี่ยแถวทางมหาสารคามเนี่ยนะเป็นเขื่อนดินเนี่ยนะใช่ไหมก็ต้องเอาน้ำออก
อืม อืม ครับ คือถ้าไม่ระบายเขื่อนมันแตกมันก็จะหนักกว่า
ใช่ครับใช่
อ่าเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการสำคัญมาก
หรือ หรืออย่างลานิญาเมื่อกี้นี้ที่ท่านบอกว่ากรกฎาคมเป็นต้นไปเอ่อให้ระวังเป็นพิเศษใช่ไหมคะมีพื้นที่ตรงไหนที่ต้องระวังมากกว่าปกติไหมคะ
อืม ครับ อืม จุดไหนที่เป็นห่วง
คือคือตอนนี้
เออ
มากๆครับ
ที่ทางราชการบอกมาคือยี่สิบสี่จังหวัดนะนะในภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกนะยี่สิบสี่จังหวัดเดี๋ยวต้องไปดูจังหวัดอะไร
ครับ เหนือ
เหนือ
บ้างนะ
อีสานตะวันออกยี่สิบสี่จังหวัดอืม
อีสาน ตะวันออก
ครับครับเขา
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเช็ค
ที่
เขาได้แจ้ง
ดู
เตรียมตัวเจอกับฝนตกหนักแล้วก็อยู่ใกล้เขื่อน
ไว้แล้วฮะยี่สิบสี่จังหวัดนะที่ต้องระวัง
เออ
ถูก
อืม
มีมีเรื่องไหนที่ท่านเป็นห่วงและอยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนไหมคะในช่วงนี้ค่ะ
ต้องครับครับ คือคือในช่วงนี้ช่วงที่ฝนตกหนักนะคือว่าเออจะต้องต้องระวังนะเพราะว่าโอกาสที่น้ำป่าไหลหลากเนี่ยมีค่อนข้างเยอะผมว่าต้องต้องต้องฟังคำของราชการนะ
ครับ
กรมทรัพยากรน้ำนะกรมทรัพยากรธรณีแล้วก็ยิสด้าตรงไหนที่ฝนตกเนี่ยก็จะต้องระวังตัวไอ้การที่ไปเที่ยวนะไปเที่ยวได้แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องต้องดูนะว่าตอนนี้ผมว่าไปเที่ยวทะเล
ครับ
จะดีกว่ามั้งเนี่ยแทนที่ไปเที่ยวอุทยานนะนะแล้วก็
ครับ
ให้ฝนหายก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวอุทยานในช่วงปลายปลายปีนะจะดีดีดีกว่านะครับ
ครับ
อืม
ขอบคุณสำหรับคำเตือนก็หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเพราะว่าเราไม่สามารถเรียกว่าเอาแน่เอานอนกับธรรมชาติได้เลยแต่เราสามารถวางแผนบริหารจัดการเรื่องของการระบายน้ำจากเขื่อนต่างๆได้วันนี้ขอบคุณ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะคุณสนธิคะที่เข้าสายกับเรานะคะได้ความรู้เยอะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับยินดีมากครับ